สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะฮะ ก็ทางผ่านนะครับไปผมจะไปเขาใหญ่นะ ทีนี้มันผ่านตรงนี้พอดีนะครับกางเต็นท์แบบ ที่ริมน้ำนะครับของกรมทางหลวงนะ เขาบอกว่าเป็นลานกางเต็นท์ฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปรีวิวเนาะแล้วเดี๋ยวเผื่อจะเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ รับรู้นะครับรับรู้แล้วก็ตัดสินใจดูว่าอยากจะมาแคมป์ที่นี่หรือเปล่านะฮะ เขาว่าเป็นลานกางเต็นท์ฟรีนะ แล้วแต่จะบริจาคเลยนะครับ ให้เท่าไหร่ก็ได้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ว่าบรรยากาศของลานมันจะเป็นยังไงนะฮะ ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ขับ เลียบเขื่อนอยู่นะฮะ วิวก็สวยเลยทีเดียวนะ ไปเรื่อยๆครับใกล้ถึงแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นตัวนี้เป็น ที่ปั่นจักรยานนะครับ เป็นเลนปั่นจักรยาน ถึงแล้วครับผมจุดพักรถนี่ ก็เป็นเส้นระหว่างที่จะวังน้ำเขียวกับเขาใหญ่เนาะ มันก็จะมี ลานกางเต็นท์ฟรีให้ คุณผู้ชมได้ดูกันนี่ตัวนี้ฮะ นี่ โอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะ อันนี้สามารถมาพักรถได้นะครับพักรถได้กางเต็นท์ได้ตามสบาย เดี๋ยวไปรีวิวลานกางเต็นท์กันครับ หลังจากคุณผู้ชมขับรถเข้ามาเนาะนะครับรถผมจะจอดอยู่นู่นนะครับนะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ กระทิงนะกระทิง รูปปั้นกระทิงจะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ร้านขายของก็มีนะครับเนี่ยฮะด้านนู้นนะ ที่เป็นเต็นท์นะครับเยอะๆมีผลไม้มีส้มตำนะครับ พอเดินเข้ามาก็จะป้ายเขียนว่าตลาดประชารัฐทางหลวงชุมชน3052นะครับ มีที่ให้นั่งด้วย หนีร้อนมานอนหนาวที่วังน้ำเขียวเส้นทางท่องเที่ยวเขาใหญ่วังน้ำเขียวครับ แล้วเขาก็เขียนว่าแบบนี้ด้วยครับตรงนี้ นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ติดต่อลงทะเบียนที่สำนักงานนะฮะ สำนักงานก็คือตรงนี้ฮะด้านข้างตรงนู้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำโอ้ใหญ่มากห้องน้ำใหญ่มากนะครับ ตรงกลางจะเป็นผู้พิการนะด้านขวาเป็นผู้ชาย ด้านซ้ายเป็นผู้หญิงเดี๋ยวไปรีวิวลานกางเต็นท์เป็นยังไงบ้าง ผมว่าถ้าแบบลงทะเบียนมากางเต็นท์ผมว่าเขาน่าจะให้ขับรถเข้ามานะผมว่านะถ้าให้แบบขนของตั้งแต่นู่นนะแล้วก็เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่นะผมว่าไม่ไหวนะ มันไกลไปฮะไกลไปเนาะ หญ้าเขียวๆเรียบๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ดูดิ ถ้ากะจากสายตานะผมว่าไม่ต่ำกว่า 20-30 เต็นท์ น่าจะกางได้อยู่ เดี๋ยวผมพาเดินเล่นโอ้โหสวยจริงครับอันนี้ยอมรับเลยว่า หญ้าเยอะอะไรก็เขียวไปหมดเลยนะแล้วก็จะมีไฟตามจุดต่างๆนะครับ มีกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเต็นท์ของ ทาง กรมทางหลวงนะ เพราะผมว่าน่าจะกางทิ้งไว้นะครับสีมันซีดหมดแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โหลมดีมาก ลมโกรกดีมากสุดยอด แล้วก็จะมี รูปปั้นนะกระทิงแล้วก็ช้างนะครับ ถ้ามากางริมน้ำได้เนี่ยวิวสุดยอดมากครับคุณผู้ชม โอ้โห ติดใจติดใจเดี๋ยวรอบหน้าผมมากางดีกว่า นะอันนี้สวยจริงยอมรับเลย สวยจริงสวยจริง ลมโหดมาก นะฮะ โอ้ ถ้าลมเข้าไมค์ขออภัยนะครับ ลมมันแรงจริงๆ โอ้โห ลมจากเขื่อนครับลมจากเขื่อน นี่ฮะกางเต็นท์ริมน้ำก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ได้ feel ได้ feel สวยครับสวย นี่ฮะ บรรยากาศ ลมโกรก ไม่มีอะไรมากั้นนะ โหที่นี่สุดยอดเว้ย ผมได้ที่กางเต็นท์ใหม่แล้วนะเดี๋ยวผมจะมากาง แต่รอบนี้รีวิวไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็น มีน้องคนหนึ่งนะ กาง K2 Explorer เลยครับ อุ้ยทางนู้นมันมีที่ให้ถ่ายรูปด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า โอ้เห็นป้ายนี้ผมไปไม่เป็นเลยครับ บริเวณนี้ห้ามปรุงอาหารด้วยความร้อนน่ะ ให้ผมทำยังไงเลยอ่ะ <laughs> ให้ผมปรุงอาหารยังไงอ่ะ <laughs> ตรงนี้ เขาทำให้ถ่ายรูปกันนะครับ จุดชมวิวอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพง สะพานรับน้ำหนักได้ไม่เกิน8คนนะครับนี่ อ๋อเขาทำขึ้นมาแบบนี้นะ ให้ถ่ายรูปกัน โอเค วิวก็ประมาณนี้นะฮะก็สวยนะ โอ้สวยสวยครับสวย อันนี้ยอมรับเลยว่า เยี่ยมเลย แรดจริงๆนะ ณที่แห่งนี้วังน้ำเขียวนะครับ สวยครับสวยวิวก็ได้ด้วยนะ โอ้ยลมแรงครับคุณผู้ชมโอ้โหมันจะแรงไปไหนวะเนี่ย ถ้าจะมากางเต็นท์นะผมแนะนำนะ เอาสมอโบกแบบใหญ่ๆนะหนามาเลยนะครับ มันถึงจะอยู่นะ ถ้าใครใช้เต็นท์ใหญ่นะ เดี๋ยวไป รีวิวห้องน้ำกันดีกว่านะครับไป เรามารีวิวห้องน้ำกันนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือตรงกลางจะเป็นตู้บริจาคนะครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับว่าคุณจะหยอดเท่าไหร่นะ ตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำของผู้พิการ ลองเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ผมว่าก็โอเคนะครับ ค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียว แต่อาจจะมีคราบสักนิดนึงนะครับที่เราเห็นกัน เพราะว่าผมมองว่าเขาใช้กระเบื้องนะครับ เขาใช้กระเบื้องที่ค่อนข้างสีทึบหน่อยนะครับ เวลาเป็นคราบมันก็เลยเห็นชัดนะฮะ เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับผมนี่ฮะเป็น ที่ล้างมือนะครับ มีประมาณ 5 หัวนะฮะ และเป็นกระจกนะ ก็จะว่าสะอาดไหมมันก็ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นะครับ คราบมันก็ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าโอเคไม่มีกลิ่นมีอะไรนะฮะ แล้วก็นี่ฮะห้องส้วมก็จะเป็นนั่งราบ 1 2 3 4 5 นะครับ ฝั่งหนึ่ง5 อีกฝั่งหนึ่งก็ 5 เช่นกันนะฮะ กลายเป็น 10 ห้องนะ ผมว่ามันเยอะมากๆนะครับ เยอะมากจริงๆนะฮะ แล้วก็มันจะมีนะครับห้องอาบน้ำด้วยเนี่ยห้องอาบน้ำใช่ไหมฮะก็แบ่งฝั่งกันเลยนะครับ ห้องส้วม 5 ห้อง ห้องอาบน้ำอีก 5 ห้อง รีวิวคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นข้อมูลนะครับคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวว่างๆผมมากางแน่นอนนะครับ บรรยากาศดีนะ ห้องน้ำดีเยอะ แล้วก็พื้นเรียบนะ ที่กางเต็นท์โอเคเลย นะฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ